สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่สดใสนะครับ เป็นไงกันบ้าง ดีขึ้นกันหรือยัง นะฮะ แผลสด <laughs> ยังมีคนมาตามล้ออยู่ไหม ฮะ บอกกันหน่อยนะครับ ก็ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คริสตัลพาเลซก็ ผ่านเข้ารอบไปหนึ่งทีมนะครับ แล้วก็หลังจากที่ฟุตบอล เอฟ เอคัพนะครับ จบคู่คริสตัลพาเลซแล้วก็มีการจับฉลากกัน นะครับ ก็ยินดีกับพรีมัสด้วยนะฮะกองหน้าพรีมัสที่ยิงจุดโทษเข้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาให้สัมภาษณ์ แต่ว่าไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะบุกไปเยือนถึงเอติฮัดสเตเดียม ก็ ยินดีด้วยนะครับ ไม่เจอแมนยูแต่ก็เจอแมนซินะฮะก็ขอให้ผ่านเข้ารอบไปได้ <laughs> พูดได้คำเดียวว่าไม่เหลือนะฮะ ส่วน ยอดทีมนะครับ ราชา เอฟ เอ คัพอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จับฉลากไปเจอ ขนมกรุบอย่างฟูแล่มนะครับ ก็คิดว่าน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้โดยที่ ไม่ยากเย็นอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่าเล่นในบ้าน นะครับ เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็เจ้าสัวเนี่ยบุกมาเยือนนะฮะฟูแล่มบุกมาเยือน ทีนี้ หลังจากจับฉลาก เอฟ เอ คัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบห้า คืนนี้มันมีเกมบิ๊กแมตช์ นะครับ จะมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอ่า เหมือนรอบเพลย์ออฟ ก็จะมีสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองจากเยอรมัน มีอ่าเบรส อ่า ทีมจากฝรั่งเศสเจอกันเองนะฮะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วก็มี ยูเวนตุสนะครับ พบกับ พี เอส วี ไอโฮเฟน นะฮะจากฮอลแลนด์ แต่ที่ถูกจับตามองในรอบนี้มันน่าจะเป็นทีม จากอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะมหาอำนาจยักษ์ใหญ่เจอกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอ่อราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ราชันและเป็นราชาแห่งถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก่อนนั้นเนี่ย จะบอกว่า เชลไอไม่ใช่เชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอกับเรอัลมาดริดเมื่อไหร่ ในถ้วยเนี่ยคือเคยมีบางเกมที่แบบ แมนซิตี้เหมือนจะเข้ารอบแล้วนะ เปอร์เซ็นต์การเข้ารอบของเรอัลมาดริดหนูจำได้เกมนั้นหนูดูอยู่ คอมพิวเตอร์ขึ้นมาว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น่าเชื่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมันทำให้ราชันชุดขาวผ่านเข้ารอบได้วะเรา คือก็ต้องบอกว่า เรอัลมาดริดเนี่ยเป็นของแสลงสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ บางวันเล่นไม่ดีแพ้ง่าย ถ้าเล่นดีกว่าก็ยังแพ้ได้ เพราะฉะนั้น คืนนี้มันนะครับ กับตัวผู้เล่นที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าซื้อมานะครับจะมีกองกลางซื้อมาแทนโรดี้ก็อาจจะได้ลงนะครับ ส่วน ข่าวร้ายของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็คือ อ่า ลูคัสบัสเกตมั้งแบ็คขวา นะฮะไม่ได้บินมาด้วยที่อังกฤษเพราะว่าเจ็บ นะครับ ล่าสุด เรอัลมาดริดก็เล่นดีนะเจอกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดเสมอกันไป นะฮะหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ ถ้าถามหนูว่าในตอนนี้มองเกมนี้ว่ายังไง นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับเรอัลมาดริดนะครับ คือโอเคถึงแม้ว่า ซิตี้ <coughs> จะเป็นทีมที่เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ก็คือมีผู้เล่นบาดเจ็บ แล้วก็ฟอร์มแบบแย่แผ่วไปพักเลย แพ้ติดกันในทุกถ้วยในทุกรายการอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คือเป๋ เกือบไม่รอดนะครับในการผ่านเข้ารอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาก็เสือกกระสนจนมา จนมาสองนัดสุดท้ายนะฮะมาทำได้แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาในรอบเพลย์ออฟ นะครับเกือบ เกือบไม่เข้า นะครับ ก็ สุดท้ายก็ เจอกับราชันชุดขาว หนูมองว่า ถึงแม้ว่าเป๊ป จะได้ขุมกำลังหลักกลับมาเควินเดบรอย ไม่น่าจะลงตัวจริงถ้าหนูเดานะ น่าจะตัวสำรองเพราะว่า คือเป๊ปอยากได้พลังอยากได้ความสดความใหม่ของผู้เล่นที่จะต้องลงไปบดบดบี้ นะครับวิ่งไล่ขยี้กับเรอัลมาดริดแล้วก็ ต้องยอมรับตรงๆว่าในแผงกองหน้าของราชันชุดขาวดูเป็นต่อกว่า มาดริดเอ้ย แมนซิตี้เยอะ เช้าๆตื่นมาก็จะอ้องๆหน่อยก็กลับขอโทษ <laughs> หนูเชื่อว่าเรอัลมาดริดเนี่ย มีคิเลียนเอ็มบัปเป้มีจูดเบลลิงแฮม มีวินิเชียอุส แล้วฝั่งขวาอ่า ตัวผิวสีดำอ่าเข้มๆ อ่ะทั้งมันนึกชื่อไม่ออกตอนนี้ คือในวันที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดน่ะ มาดริดดูวูบวาบดูหวือหวาแล้วก็ดูการครองเกมทำเกมได้ดี ไว นะครับ แมตช์นั้นมันเป็นมันเป็นแมตช์ที่แบบ บิ๊กแมตช์นะหนูก็อยากดูเพราะว่า ตอนที่เราไปสเปน ไปดูเอลกลาซิโกเมื่อก่อนเนี่ย เราได้ไป เขาเรียกอะไรไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของทีมแอตเลติโกมาดริด ทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเกิดมาก่อนแมนอ่าเกิดมาก่อนเรอัลมาดริดนะ นะครับ แล้วก็เป็นทีมเขาเรียกว่าดาร์บี้แมตช์ที่แบบ ขับเคี่ยว อ่าก็ได้ไปรู้ประวัติศาสตร์มาก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย น่าสนใจ เวลามามาดริดเจอกับแอตเลติโกมาดริดหนูก็จะชอบดูเพราะว่า สองทีมนี้มันมี story ที่ผูกกันมาพอสมควรนะครับอ่ะกลับมาคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กับอ่า เรอัลมาดริด สื่อต่างประเทศ เขาก็มองว่าเป็นบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะกุมชัยชนะได้ คือมันเตะเย้าเยือนมันเตะสองนัดเย้าเยือนนะครับวันนี้เจอที่บ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าให้หนูฟันธงหนูฟันธงว่าเรอัลมาดริดไม่แพ้ กราบขอโทษแฟนแมนซิตี้ด้วย หนูมั่นใจว่ามาดริดไม่แพ้ เพราะว่า ด้วยขุมกำลังถึงแม้ว่าเป๊ปจะได้ผู้เล่นใหม่ๆมาแต่ว่าด้วยความเข้าขารู้ใจกันมันเพิ่งได้มาเมื่อเมื่อมกราเนี่ย ถูกป่ะได้มายังไม่ถึงสองสามอาทิตย์เลย คือ บางทีการการเล่นบอลด้วยกันเนี่ยมันต้องการการเข้าขารู้ใจ คือพอแตะบอลปุ๊บมีเพื่อนวิ่งไปแล้วรู้ทางรู้ใจเหมือนเหมือนชุดก่อนๆของของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็จะกลายเป็นบอลสวยงามแต่หนูมองว่า ความเข้าขารู้ใจระหว่างนักเตะมาดริดกับแมนซิตี้หนูเชื่อว่า แมนซิตี้มีน้อยกว่าเรอัลมาดริด อันนี้ความเข้าใจของหนูส่วนตัวนะแล้ว ความเชื่อของหนูคือมันมีความแหยงอะ มันจะว่าทีม แมนซิตี้แพ้ทางเรอัลมาดริด ก็พูดได้ คือหนูมองว่าในถ้วยใบนี้ในรอบตัดเชือกเนี่ย แมนซิตี้กับมาดริดเจอกันบ่อยพอสมควรหลังๆมาเนี่ยจับเจอกันจับเจอกันแล้วก็กลายเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พ่ายแพ้กับ ราชันชุดขาวทุกครั้งไปบ่อยครั้งเอาตัวใหญ่ดีกว่า มันมันต้องมีแผล เข้าใจใช่ไหมเหมือนคนเราอะ ทำอะไรแล้วมันไม่เคยประสบความสำเร็จแล้วมันก็มีแผลในใจโอเคมันอาจจะมีสองมุมมองคือมุมมองหนึ่งอยากจะเฮ้ยกูต้อง เหมือนแบบ ทำให้ได้ดิ มันต้องเราบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่อีกอีกมุมหนึ่งมันก็จะรู้สึกว่าเอาเจอกับมึงอีกแล้ว อ่ะเมื่อปีนู้นกูเพิ่งติดตกรอบเพราะมึงเนี่ยเอาแยะ มันจะมีความแหยงอยู่ในใจหนูคิดว่าอย่างนั้นนะ วันนี้ถ้าจะให้ฟันธงลงตะกอหนูมองว่า มาดริดไม่แพ้ อย่างแย่คือเสมอ นะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าจะมีผู้ชนะล่ะก็หนูมองไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเป็นฝ่ายชนะ อีกคู่หนึ่งนะฮะสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอันนี้แบบคร่าวๆแล้วกันเนาะหนูมองว่า อ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด คู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนชนะในบ้านนะครับ อ่าไปเยือนดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ชนะ หนึ่งศูนย์ ประตูรวม สปอร์ติ้งลิสบอนเข้ารอบเพราะตอนนั้นยังมีกฎ เหมือนกฎ away goal คือยิงบ้านใครบ้านมันอะไรเงี้ย ชนะที่บ้านสปอร์ติ้งลิสบอน สามหนึ่ง แล้วก็ไปชนะดอร์ทมุนด์ชนะที่บ้านตัวเอง หนึ่งศูนย์ ส่วนคู่ยูเวนตุสกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ยูเวนตุสยังไม่กระเตื้องนะ เอาจริงๆ หนูพูดตรงๆว่ายูเวนตุสเนี่ยคือในลีกก็ไม่ดี นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะมาแหละสองนัดติด เข้าใจแต่เพียงแต่ว่าอืมทีมอย่างยูเวนตุสตอนนี้ยังหาความลงตัวให้เหมือนแบบ เหมือนห้าปีก่อนเหมือนสิบปีก่อนยุครุ่งเรืองไม่ได้ สมัยก่อนยูเวนตุสเป็นมหาอำนาจของอิตาลีไม่ต่างอะไรกับบาเยิร์นมิวนิกที่อยู่เยอรมัน แต่ตอนนี้ความ น่ากลัวของยูเวนตุสหายหมดแล้ว หลังๆมากลับกลายเป็นอินเตอร์มิลาน นาโปลีเอซีมิลาน แม้กระทั่งอตาลันตา หนูว่าวันนี้ยูเวนตุสคาบ้านนะครับคาบ้านให้กับ พี เอส วี ไอ เฮลเฟนทีม จากฮอลแลนด์ ส่วนคู่เบรสกับปารีสแซงต์แชร์แมง นะครับหนูก็ยังมองว่ามันเป็นทีมที่มาจากลีกเดียวกันน่ะ ฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงคือคือเป็นทีมที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหาร คือ ก่อนหน้านี้นะ คือเจอกับใครก็คือเหมือนแบบมึงมึง ตีตาการันตีเลยว่าแชมป์ลีกลีกเออมึงได้แน่ๆนะนอกจากนั้นนานที่มีทีมนู้นอ่ามีลียงโอลิมปิกมาร์เซย อะไรเงี้ยขึ้นมาหรือบอกโดโมนาโกขึ้นมาแบบ ท้าทายอำนาจได้บางช่วงเวลานะครับ ก็ฟันธงว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะบุกไปชนะ คนบ้านเดียวกันอย่างเบรสนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ และเดี๋ยว <coughs> คืนนี้ยังไม่การันตีว่าจะมาไลฟ์สดนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูไป ไปหาพี่ชายนะฮะก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็อาจจะมีได้ คุยได้อะไรกันนะฮะอาจจะยังไม่รับปากว่าว่าจะมามาไลฟ์สดนะแต่ถ้า บ่ายๆเย็นๆไม่แน่นะครับก่อนที่หนูจะไปหาพี่เขาอาจจะเจอกันแต่ว่า วันนี้คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าหนูไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะครับคอมเมนต์ตามลบทุกวันตามบล็อกทุกวัน นะครับไม่ใช่ของหนูนะครับแล้วก็ขอทุกคนไม่สนับสนุนไม่เข้าไปกดคอมเมนต์ไม่เข้าไปอะไรเพื่อให้มันเม้นต์มันโดดเด่นขึ้นมา หนูพยายามลบหนูพยายามบล็อกทุกวันนะครับก็ ฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหนูไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและที่สำคัญก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะครับคอมเมนต์เหล่านั้นก็คือถ้าใคร จะมีความกรุณาก็ report ให้หน่อยแล้วกันนะฮะ report หรือรายงานหนูก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่า สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดหนูฟันธงว่าเรอัลมาดริดราชันชุดขาวไม่แพ้ใครแฟนทีมราชันใครแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้คอมเมนต์มาครับว่าวันนี้คุณคิดว่าคู่นี้สกอร์จะจบที่เท่าไหร่ รู้ตกรอบไง ก็ตกรอบไปแล้วจะให้ดิ้นอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้อยากดิ้นก็เสียใจไม่เสียใจเสียดายแต่ว่าไม่ได้อยากดิ้นอะไรขนาดนั้นเออ ก็ยินดีด้วยนะฮะจับเจอฟูแล่มเหมือนได้บาย